โปยเซียน
เอาไม่
เข้าได้ค่ะเข้าได้
ต้องนี่นะ
พร้อมแล้วบอก
พระจ่าไม่ใช่กระเป๋า
ใคร
กระเป๋า
หรออ่ะพร้อมนะ อ่ะปามี่จ๋ายังไงจ้าเมื่อกี้ทุกคนเขา
สวัสดีค่ะ ทุกคน
<laughs> ยังไง
ทุกคนเขาขึ้นเวทีจะของจะไปใส่มาก <laughs> เย่สาวมาด้วยหาโอ๊ยปอกกะแลนค่ะเมื่อกี้เกิดการกินยาแล้วก็นอนหลับแล้วก็ปอกเลย
เออ
ลืมฝ่าลืมฝนลืมเวลาเลยแล้วก็เลยฝ่าดีดเจ้าของแล้วฝ่าออกมางานเลยค่ะ
อ่ะถามนิดนึงความรู้สึกหลังได้รับตำแหน่งเป็นยังไงบ้างกับ Grand Model
บอกเลยว่ามันเกินคาดมากหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะได้เพราะว่าเพื่อนเราหลายๆคนก็คาดหวังที่อยากได้ตำแหน่งนี้แล้วก็ตอนที่เราได้รับสายสะพายเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ยังงงๆอยู่ว่ามันจริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเราหันหลังไปหาเพื่อนๆหลายคนทุกคนคือร้องไห้กันหมดเลยเพราะทุกคนอยากได้โอกาสนี้
อืม อืม เออ เออ
พอเราก็เลยรู้สึกว่าพอเราได้รับโอกาสนี้มาเราต้องเต็มที่กับมันแล้วเพราะมันยังมีอีกหลายชีวิตที่เขาอยากได้
อืม เออ
เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่าอันนี้จะเป็นหนึ่งโอกาสที่เป็นการเริ่มต้นเส้นทางที่ดีแล้วกันค่ะเพราะว่าเราก็จะนำหนึ่งปีที่ได้รับ
อืม
Grand Model ก็จะทำให้ตัวเองแบบว่าประสบผลสำเร็จได้มากที่สุด
อืม
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดแล้วก็จะนำสีสันมาฝากทุกคนเลยที่ติดตามปามี่กับหรือเพื่อนๆใน5คนก็จะคอยอัปเดตให้ดูตลอดค่ะ
อืมแอบคิดมาทำไมเอ๊ะทำไมอยู่ดีเราเป็นติดเป็นหนึ่งในห้านะเพราะแบบเพื่อนหลายคนก็แบบ
หนึ่งเลยหนู
หวังกันเออ
หนึ่งเลยปามี่มั่นใจว่าปามี่สวย
เออ
<laughs> หนึ่งเลยปามี่สวยแล้วก็เป็นคนที่ผู้ใดอยู่นำก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องหลงฮักปามี่แล้วก็เฮาบ่ได้เป็นคนที่
เออ เออ
ซีเรียสอีหยังเฮาเป็นคนที่สนุกสนานฮักหมู่ฮักพี่น้องฮักเพื่อนฝูง
อ่า เออ
หนึ่งสิ่งสำคัญเลยคือว่า ต่อให้มื้อนี้เฮาสิบ่ได้หยังกลับบ้านแต่สิ่งหนึ่งที่ปามี่ได้คือมิตรภาพทุกคนจะบอกว่าทุกคนบ่ได้มาหาเพื่อนหาหยังแต่
อืม อ่า
การอยู่ร่วมกับผู้อื่นหนึ่งเดือนเต็มๆที่เฮาอยู่นำหมู่มา การที่สำคัญที่สุดเฮาต้องมีหมู่มีมิตรภาพอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วปามี่ก็เชื่อว่าเฮาออกมาเนี่ยปามี่มีหมู่มีมิตรภาพหลายแล้วก็เจอแต่คนที่ดีเจอแต่คนที่ฮักเฮาสิ่งรอบข้างเฮาเจอแต่เพื่อนที่ดีทุกคนเลยอันนี้อยากจะบอกว่าเป็นแบบ
อ่า อ่า อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นเฮาต้องนึกถึงใจหมู่นึกถึงใจแบบเพื่อนๆที่ร่วมงานนำเฮาบ่แม่นว่าเฮาจะมานึกถึงแต่เจ้าของมันก็สิจบไปแล้วมันก็สิบ่ได้สวยงามแต่จริงๆพอเฮาจบไปแล้วเฮามีหมู่เฮามีมิตรภาพ
อืม อ่า
กลับมาย้อนเบิ่งมันก็เฮ็ดให้เฮาอยากมาอีกรอบนึงกลับมาอีกนึงก็อยากให้เฮามาพ้อเพื่อนๆ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วเราเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวน่าจะต้องประมาณต้นเดือนกรกฎาเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางแล้ว
ก็จริงๆก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างค่ะการเรียนการอะไรที่เรา drop ไว้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็คิดว่าหนูจะไปทำงานก่อนจะไปทำงานใน1ปีที่เราได้รับก่อนก็คือ Grand Model แล้วก็
อืม
เหลือที่เหลือเรื่องเรียนมันเอาไว้ที่หลังได้ แต่ประสบการณ์มันไม่ได้มีมาบ่อยๆ
อืม
เราก็ต้องรับตรงนี้ไว้ก่อน
อ่า อ๋อแล้วเมื่อกี้ก็ได้มีการถามยูยี่ไปเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ได้มีการแอบศึกษาหรือยังว่าอินโดอ่ะอาหารการกินเขาเป็นยังไง
วันนี้บอกเลยว่ามี่คือกลับไปที่ห้องก็เลยตื่นเต้นเลยว่าเอ้ยเราต้องไปอยู่อินโด3 เดือน ไปดูใน YouTube เลยว่าเขาแบบเขากินอยู่กันยังไง มันคือจริง ๆ มันก็มีทั้งชนบทในเมืองจริงๆมันก็เหมือนกับประเทศเรานี่แหละค่ะว่าความเจริญมันอาจจะไม่ได้แบบทั่วประเทศเนาะมันอาจจะไม่ได้แบบ
เออ อ่า
เต็มที่ทั่วไปแต่เหมือนประเทศเราเลย อยู่ชนบทความเจริญก็ยังไปไม่ถึง
อ่า อ่า
บางจุดด้วยซ้ำอันนี้เราก็ต้องแบบศึกษาไว้ว่าตัวเองจะได้ไปอยู่จุดไหนเราก็ต้องปรับตัวเองให้เข้าอยู่กับจุดจุดนั้น
อ่า เออ เออแล้วเรื่องอาหารการกินล่ะเรามีการเตรียมความพร้อมยังไงเพราะยูยี่เขาบอกเขาจะเตรียมครกเตรียมสากเตรียมอะไรไหม
เราเตรียมอยู่แล้ว เตรียมโคกเตรียมสากค่ะ และที่สำคัญขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำพริกตาสลิดปลาสลิดตานางงามแล้วก็น้ำปลาร้าพิงฟ้า อันนี้เขาต้องพกไปนำเพราะว่าอยู่บ่ว่าสิอยู่ไสก็สร้างเขาเป็นคนอีสานมันติดกินส้มตำไหมคะแม่
เออ เออ
เอาเลือดมันเป็นเลือดเนาะ
มันเข้าเส้นเลือดเฮามันต้องตำบักหุ่งกินตลอดเลยแล้วก็
เออ เออ
บ่รู้ไปอยู่ไสก็สร้าง3-4มื้อรู้สึกอยากกินตำบักหุ่งโลด
เออ
แต่ว่าบัดยามเฮาอยู่นำตำบักหุ่งทุกมื้อเฮาล่ะบ่คิดอยากแต่ว่าเฮาหนีจากเพิ่นไปหนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเฮาล่ะแบบเฮาล่ะอยากกินตำบักหุ่งแล้วก็นี่ล่ะอยู่นำกันก็สิมีแต่ตำบักหุ่งสู่กันกินแล้วก็อยู่ง่ายกินง่ายค่ะบ่ซีเรียสบ่ได้เป็นคนที่แบบว่าต้องกินของแพงของนั้นของนี้ว่าแต่อิหยังกินได้กินแซ่บถูกปากก็กินได้เบิดเลย
เออ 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 แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าเราได้มีการเปิด YouTube ศึกษานู่นนี่นั่น แล้วเราได้ศึกษาหรือยังว่าวัตถุดิบที่จะต้องเป็นของคนไทยอะต้องไปซื้อที่ไหน ถ้าเราอยากจะกินส้มตำเนี่ย
จริงๆ อันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเพราะว่าเราก็แบบว่าไปดูแต่คนที่เขาไปท่องเที่ยวไงคะที่อินโดว่าเขากินยังไงว่าสตรีทฟู้ดที่นู่นเขากินยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบพอรู้แต่มันก็ต้องปรับตัวเนี่ยจักหน่อยนั่นแหละเนาะเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออกินง่ายอยู่ไงแต่ว่าพอไปปรับอยู่เมืองเขา
<laughs> เออ เออ เออรอเอารอสันช่วยได้
อะไรนะคะ
รอสัน
ลอยลอยสัน
รอสัน
ล่อสัน
ล่อสัน
มินิมาร์ท
แฟมิลี่มาร์ท
เออ
โอ้
มาม่าขายแดง
ล่อสันสวยคุณได้
เออพอพี่ไปมาแล้ว
ว่าแต่เพิ่น เออ มีเพิ่นมีมาม่าเป็นบอแม่เพิ่นมีมาม่าบอ
มี
มาม่าเนี่ยก็สิได้ห่อไปนำ
มาม่าบ้านเราอร่อยกว่า
มาม่าไทยเอาไปเยอะๆเลย
แรงมากแรงมาก
กษัตริย์เฮาก็ต้องห้อยน้ำปลาน้ำพริกปลาสลิดน้ำแล้วก็
เอ อ
หยอดน้ำปลาร้าสักเป๊กหนึ่ง
เออ
เธอยูยี่ไปไหนแล้วฉันไม่เห็น
เอาแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าบะมีนอนเอาตอนนี้เราเมียแล้ว
เออ
เมื่อหรอบอกแล้วกลับหรอบอก
เออ อ่ะสุดท้ายปามี่อยากขอบคุณหรืออยากบอกอะไรใครเป็นพิเศษไหม
ค่ะก็อยาก จักสิเว้าอีสานหรือเว้าลาวกับ
ว่าอีสานเลยว่าอีสานน่ะว่าอีสานเลย
ค่ะก็อยากขอขอบคุณนะคะบอนวัดแล้วก็อีว่านนะคะพี่ว่านเพิ่นกะเฮ็ด <laughs> เว้าถูกบ่
<laughs> เธอ
พี่อีวาน
เออ
ไม่ใช่หวาน
เออเออ
เมื่อกี้หนูก็ว่าอีกแม่อย่าพึ่งหัว
<laughs>
ค่ะก็ขอขอบคุณบอลนวัลและกับพี่อีวานนะคะ ที่ให้โอกาสที่ดีสำหรับปามี่ในครั้งหนึ่งในชีวิตที่เฮาสิได้แบบว่า
อ่า
ไปเป็นนางแบบของต่างประเทศปามี่ก็บ่คิดบ่ฝันว่าเจ้าของมาเวทีแกรนด์ในเทื่อแรกก็สิได้แบบ
อ่า
ได้รางวัลกลับไปหลายอย่างเลย เพราะว่าจะเป็นแบบว่าเข้ารอบ
อืม
20 คนสุดท้ายแล้วก็เป็นควีนภาคพร้อมแล้วก็ชุดราตรีของนครปฐมก็ได้รอง2พร้อม
เออ
แล้วเฮาก็ยังได้เป็น Grand Model อะไรบอกเลยว่าเป็นเทื่อแรกที่เฮามาประกวดเวทีใหญ่แล้วเฮาได้หลายรางวัลกลับไปอันนี้ คือเป็นความภาคภูมิใจบ่ว่าจะเป็นของปามีครอบครัวปามีเองหมู่บ้านนี่ก็คือนั่งรถตู้มาจากอุดรกันเบิดเลย ทุกคนคือแบบว่า
เออ
support ลูกหลานทุกคนค่ะผู้ใดสิเฮ็ดตามรอยความฝันของเจ้าของทุกคนเขาก็พร้อมที่จะ support แล้วก็ต้องขอขอบคุณบอสกับพี่ว่านหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่ ให้รางวัลนี่ปามีจะเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วก็สิบ่เฮ็ดให้ ผิดหวังเลยสิไปอยู่อีว่านก็สิเอ้ยสิไปอยู่
<laughs>
อินโดก็สิเป็นโตของเจ้าของก็สิ
เออ
มอบความสนุกสนานก็สิเฮ็ดคอนเทนต์อีสานนู่นนี่นั่นกับพี่ยูยีเนาะมันจังเป็นเฮาเพราะว่าคลิปล่าสุดเฮาก็เฮ็ดคลิปกับหางไฟก็ค่อนข้างที่จะ famous
กลางไฟคนกับเฟมัดหลาย
เออ
ค่อนข้างที่จะ famous เลยเพราะว่าตอนแรกที่เฮาเฮ็ดคลิปนี่เพราะว่ากระเทยมันบ่ค่อยถูกใจปานใด เฮาไลฟ์สดมากก็มีแต่เฮาไลฟ์สดมากก็มีแต่ว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดผ้าจังซั่นจังซี่เป็นหยังคือบ่เล่นผ้าให้หลายกว่านี้นางงามต้องเฮ็ดผ้าให้หลายกว่านี้เฮาก็เลยว่าเอายายคนเฮาเล่นผ้าสุดราตรีมันบ่แม่นสุดกะหางไฟเพราะสิได้
เออ เออ <laughs>
สุดราตรีเด้อบ่แม่นสุดกะหางไฟเพราะสิได้เฮามาพี่ปึกพี่หยังสุดเฮามันก็ต้องย่างมามันก็ต้องเป็นสง่าผ่าเผยนิ่งๆพอเฮาหนา
เออ
พอเฮาหนานิ่งแล้วก็ว่าเอ้าคือหนานิ่งก็บ่ยิ้มบ่หยัง
เอา
แล้วพอหนูยิ้มไปก็ว่ายิ้มเนี่ยยิ้มแน่ก็บ่มีความคิดก็ต้องหนานิ่งหนูก็เลยว่ากระเทยเพิ่นก็บ่ค่อยพอใจเนาะ
เออ
ถ้าซั่นก็ให้เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดเอาซะ
เออ
ก็เลยบอกว่าโอ้ยยายจะเป็นเจ้ายากก็มาเอาโซลาติคอยไปใส่เองซะ
เออ
มันก็เลยเป็นตำนานของกระหังไฟมาเลย
เออ
แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่แบบว่ามีคลิปหนึ่งที่แบบว่า
โอ้ยเมื่อยนะบอก
เออเมื่อยลูกเมื่อยพูดให้ฟังหน่อยเป็นยังไงที่มาคลิปนี้
มันก็ถามว่าเฮามาประกวดนี่มันการเก็บตัวเฮามันก็เมื่อยแต่ว่ามันได้ความสนุกสนานมันได้ประสบการณ์มันได้หลายๆอย่างมันได้แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาบ่เคยเรียนรู้มาแต่ว่า เฮาเมื่อยไปได้เฮาก็ต้องไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ
เขาก็ตอบปักตะค่ะ
เฮาก็ต้องไลฟ์สดแล้วก็ปักตะกร้ามันจมเมื่อยได้อยู่แต่เฮาก็ต้องเฮ็ดเพราะว่ามันก็แค่ บอกออกมาแล้วเฮาก็เฮ็ดกลับไปเฮ็ดงานต่อของเฮามันก็คือการระบายของเฮานิดนึงก็เลยบอกว่าโอ๊ยพ่อกับแม่กันสิฮู้บ่น้อว่าลูกเมื่อยปานนี้เนาะ
เออ เอ อ
ลูกผู้อื่นเขาเคลื่อนมีพ่อมีแม่นสร้างบ้านสร้างหยังให้เนาะเจ้าของคือได้มาเฮ็ดงานเมื่อยปานนี้เนาะมันก็เลยเว้านำเจ้าของซื่อค่ะอุทานซื่อแต่ว่าเป็นหยังดอกฮักแม่เพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ
เออ เอออะแล้วแบบนี้เราได้มีโอกาสที่ว่าไปทำงานต่างประเทศได้ไปเก็บเกี่ยวโปรไฟล์นู่นนี่นั่นมีโอกาสที่จะกลับมาอีกไหม
อ่า
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนั่งตื่นแล้ว
รู้สึกสดชื่นเลยมันเป็นสดสดซื่นๆตอนนี้
เออ อ่ะ
กาคิดว่าตอนแรกที่เขาลงจากเวทีมาเลยเหมือนว่านี่มีพี่ดีจังหวัดหนึ่งค่ะเพิ่นยางมาบอกว่าอีหลาเป็นคนอีสานบ่อีหลาคือบ่มาลงอีสานปีหน้าถ้าอีหลามาอีหลามาลงจังหวัดแม่เด้อเพิ่นว่าอยากให้เฮามาเป็นตัวของเจ้าของ
อ่า
ในภาคของเฮามันสิเป็นแบบ มันสิเป็นจุดเด่นของเฮาอีกมุมหนึงแต่ว่าปามีก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเสร็จ
อ่า
Grand Model ไปแล้วถ้าบ่มีหยังเฮ็ดแต่บ่มีหยังเฮ็ด
<laughs>
เอาสิบ่เฮ็ดหยังเลยติ
บ่แม่น บ่แม่นว่าอ๋อไปญี่ปุ่นมีโอกาสต่างๆเข้ามาแล้วอ๋อถ้าบ่มีหยังเฮ็ดถ้าแล้วแล้ว ค่ะถ้ามีโอกาสที่จะได้เข้ามาอีกรอบนึงก็อยากเข้ามาเพราะว่า เป็นเทื่อแรกที่เข้ามาในแกรนด์แล้วก็รู้สึกว่ามันม่วน
อืม
มันเมื่อยอยู่แต่มันม่วนมันเมื่อยแต่ว่ามัน
เออ
มันเมื่อยหรือมันมวนสรุป
ทั้งมันเมื่อยแล้วก็มันม่วนและที่สำคัญเฮาได้ปักตะกร้าขายของพร้อม
เออ
ตอนให้คนสิเบิ่งอยู่5คนเฮาก็ยังขาย
เออ
ถ้าถามว่าถ้ามีคนเบิ่งฮอดพันคนนี่ปามีสิไล่ขายจนว่านอนขายกันเต็มที่เลย
เออ เออ
แม่นยังล่ะ
<laughs> อ่ะถามหน่อยแล้วถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสกลับมาอีกรอบนี้เราจะไม่ลืมส่งการบ้านแล้วใช่ไหมเรื่อง Rising Star
บ่ลืมแน่นอนค่ะปามีเชื่อว่าเทื่อกลับมาเทื่อหน้าสิได้ร้องเพลงในหมอลำ
เออ
แม่สิบ่พลาดเลย อันนี้ก็อยากมีโอกาสก็อยากขึ้นไปร้องเพลงให้เพิ่นฟังได้แต่ว่า
เอานี่เดขึ้นแม่นี่เดมือนี่ขึ้นได้เด้
อันให้พี่อิงฟ้าเพิ่นร้องซะก่อนแล้วเราก็มีโอกาสได้ร้องให้พี่อิงฟ้ากับบอสฟังแล้วก็อย่างน้อยเพิ่น
เออ อ่าร้อยฟังแน่
ฟ้ามืดก็คงบ่โดนถึงสนตะเว้นยามเช้า น้องเอ๋ยเศร้าสาอย่าเหงา ถ้าเขา บ่ฮักอย่าฝืนปิดสากอกน้ำตา ให้มันหัวออกถึง ไปแล้วเนอคงบ่คืนบ่สิว่าลืมเนื้อเอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่
เอา
ต้อง
บ่
ใหม่
ไม่
เออ
ไม่ประเด็น
ไม่เพลงใหม่ไม่เพลงใหม่เออ
เอาเพลงใหม่เพลงนี้เลยอยู่ในห้องดำเลย
อ่า ช็อต feel ตัวเองแล้วหนึ่ง
สั่งเอาซ่องซ่อง สั่งได้สั่งแล้วบ่จองไว้เฮ็ดแนวดอกถ้าอายมา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี ก็ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้
อ่าโอเค อ่ะเออฝากช่องทางการติดตามหน่อย
TikTok ปามี่ก็คือแย่อยู่ยีเลยค่ะ เพราะว่าเราตั้งให้ไหมเราบอกว่าซื้อเขาตั้งยากก็เป็นปามี่โตจริงค่ะ หาได้ง่ายๆ
เออ
เพราะว่า
ปามี่ตัวจริงเลย
ปามี่โตจริงโตเดียวเว้าอีสานอยู่ในนครปฐม <laughs> จนว่าทุกคนเขามาเขียนในคอมเมนต์ว่า
เออ
เอาคนนครปฐมคือเว้าอีสาน
เออ
ก็หนูกะแต่ก็ยังงงเจ้าของอยู่ก็เออเฮากับคนไทยลีว่า
เออ
คนไทยบ่ว่าจะอยู่ไสก็เว้าได้เบิดเลยแล้วเพราะว่าคนอยู่ทุกภาคก็มีคนอีสานเบิดก็เชื่อว่า
เออ
เฮาก็น่าจะสื่อสารเพราะว่าปามีไปอยู่เชียงใหม่เว้าอีสานก็ยังมีคนที่ว่าไปได้แฟนไปได้ครอบครัวที่เชียงใหม่เพิ่นก็เข้ามาทักทายเฮาว่าอุ้ยล่ะคือตาฮักแท้แบบไปอยู่ฮอดเชียงใหม่
ตาฮักอีหลีอยู่บ่
ที่สุดเป็นคนตาฮักเป็นคนเรียบร้อยรู้จักความอาจสิมาสาได้จักหน่อยก็มาเด้อค่ะ
เออ เอออ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ insert หน่อย